ฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เตรียมประเดิมสนามในรายการฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2025 หรือ 2025 ASEAN U23 Championship ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 29 กรกฎาคม 2568 ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย โดยทีมชาติไทย U23 อยู่ในกลุ่ม C รวมกับเมียนมาและติมอร์เลสเต มีโปรแกรมลงเตะนัดแรกพบกับทีมชาติติมอร์เลสเต U23 ในวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สำหรับช่องทางถ่ายทอดสดไทย U23 พบติมอร์เลสเต U23 คือ True Vision Now AIS Play ไทยรัฐทีวีและ BG Sport การแข่งขันรายการนี้แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม C รวมกับเมียนมาและติมอร์เลสเต โดยทีมแชมป์กลุ่มทั้ง 3 กลุ่ม รวมถึงอันดับ 2 ที่ดีที่สุดจากทั้ง 3 กลุ่ม จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ โดยรอบรองและรอบชิงชนะเลิศ จะจัดขึ้นในวันที่ 25 และ 29 กรกฎาคมตามลำดับที่สนามกีฬาเกโลราชบุงกาโน ขอบคุณภาพจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN